สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ แอดจะมา รีวิวแอปการ์ตูนของ LINE นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน ความง่ายๆสไตล์เด็กหอนะคะ มาใหม่พอดีเลยอะนิดเดียว วันนี้ นี้ EP 1ไม่อ่านความง่ายๆสไตล์เด็กหอ ตืดตืดเดี๋ยวจะอ่านฟังนะคะ โอ้ย ตื่นมาก็หิวเลยแฮะ โอ้ค่ะ มีอะไรให้ทำกินบ้างนะ เอ๊ะ หมดอายุวันนี้ คุณพระ ทำอะไรดี ทำยังไงดี ฟูฟูฟู ขนมปังทาแยมดีไหม ไม่เอาอ่ะ งั้นขนมปังปิ้งทาเนย เบื่อแล้ว แซนด์วิชทูน่าล่ะแหวะไม่อยากกิน โอ้ยปวดหัวปวดหัวปวดหัว คิดออกละ แทนแทนขนมปังไข่เยิ้ม มาเตรียมอุปกรณ์กันเลย ขนมปัง ไข่และปูอัด นี่นะคะ ขนมปังไข่และปูอัดเนาะ เดี๋ยวมาตัดครึ่งกันใช้มีดหั่นนะ แล้วก็เอาตรงนี้ออกตรงกลางออกแล้วใส่ ตั้งกระทะไฟนะคะ เนี่ยใส่เนยหรือน้ำมันลงไปแค่ทากระทะทาไว้ก่อนแล้วค่อยไปทอดนะ หย่อนขนมปังลงไปเลย